ขอแสดงความยินดีกับผู้พิการทุกท่านค่ะ รัฐบาลเคาะมาตรการช่วยเหลือผู้พิการ หนึ่งพัน บาท พร้อมพักชำระหนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ ผู้พิการทุกท่านนะคะ รวมทั้งผู้ที่มีผู้พิการอยู่ในครอบครัวต้องฟังข่าวนี้ค่ะ เป็นข่าวดีนะคะ นางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ที่ประชุมมีความห่วงใยผู้พิการ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงมีมติเห็นชอบ สี่ มาตรการช่วยเหลือคือ หนึ่ง การจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ สอง ล้านกว่าคน รายละ หนึ่งพัน บาท เพิ่มเติมจากเบี้ยผู้พิการที่ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว โดยใช้เงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยจะประสานกรมบัญชีกลางเพื่อให้โอนเงินตรงเข้าบัญชีในเดือนเมษายนนี้ค่ะ สำหรับมาตรการช่วยเหลือข้อที่สองนะคะ ก็คือการพักชำระหนี้คนพิการที่กู้เงินจากกองทุนคนพิการนะคะ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ นับจากเดือนเมษายนเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งมีจำนวนลูกหนี้อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ราย มีหนี้อยู่ประมาณ สามจุดแปด พันล้านบาทค่ะ มาตรการข้อที่สามคือ มีการเสนอครม.ให้ทบทวนมติในการเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็น หนึ่งพัน บาท แก่ผู้ที่มีบัตรผู้พิการทุกคนทั่วถึงทั้ง สอง ล้านคนค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ถือเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องที่เป็นผู้พิการทุกท่านนะคะ แม้ท่านจะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ยังได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ เบี้ยผู้พิการเพิ่มขึ้นนะคะ จากเดือนละ แปดร้อย เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน บาทค่ะ และมาตรการข้อสุดท้ายนะคะ ให้อนุกรรมการปรับระเบียบการกู้เงินกองทุนให้แก่ผู้พิการ ให้สามารถกู้ได้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันและไม่มีดอกเบี้ยค่ะ รวมทั้งมีระยะเวลาปลอดการชำระหนี้ถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ วงเงิน สองพัน ล้านบาท ทำให้ผู้พิการสามารถกู้เงินได้นะคะ โดยไม่ต้องมีคนค้ำประกันค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าการหาผู้ค้ำประกันหรือการหาหลักทรัพย์ประกันสำหรับพี่น้องชาวบ้านนะคะ บางครั้งก็ไม่มีใครอยากจะค้ำประกันให้ บางครั้งก็ไม่มีทรัพย์สินที่จะไปค้ำประกัน เดือดร้อนจริงๆค่ะ ถ้าหากรัฐบาลช่วยเหลือในส่วนนี้ให้สามารถกู้โดยที่ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน แถมยังไม่มีดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ในหนึ่งปีแรกไม่ต้องชำระหนี้ด้วย ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับผู้พิการทุกท่าน ติดตามช่องชาวบ้านตาดำๆไว้นะคะ ถ้ามีข่าวความเคลื่อนไหวหรือการช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้พิการทั่วประเทศนะคะ ทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะ หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ